โอ้ พยูนลอยน้ำครับ เก่งเถอะวะ ลมหนาวก็โกโก้คือเก่งเถอะวะลูก โอ้ยลอยน้ำเก่งเถอะวะ เก่งเก่ง เร็ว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 ลูกเร็วเร็วขึ้นมาเออเออเร็ว อู้บรรยากาศดีคัก
แกงไว้ยังบ่มีแนวมาไก่อยู่